เจอกันอีกแล้วมื้อนี้กับบ่าวแดงเมืองน้ำดำครับ จัดอีกหนึ่งแต้มพี่น้อง แต่ว่าบ่แม่นเขาใหญ่ครับ <laughs> ได้นกเขาชวาครับ <laughs> เจ้าเงาะป่าก็จัดให้แต่เช้าเลยครับมื้อนี้ เดี๋ยวเราจะทำการเอาออกนะครับ ยังสู้ครับ บ่รู้ว่ามาจั่งใดพี่น้อง เขาชวาน้อยพี่น้อง จัดแต่เช้าเลยครับ หลังจากขนเต็ม เดี๋ยวมื้อนี้จะขอเอานกออกกันนะครับ ผู้ใดอยากได้มาเอาเด้อครับ ผมให้ฟรีนกตัวนี้ นกเชลยนี่ บ่ได้ขายเนาะครับ บ่ได้นั่น ถ้าผู้ใดอยากได้ไปเลี้ยงมาเอาได้นะครับ บัดนี้ก็จะเอาเจ้าเงาะป่าไปขึ้นต่อเนาะครับ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลาย หมานพี่น้อง หมานคือเก่า แต่ว่าเป็นนกเขาชวาครับ ถ้ามีหยังต่อไปเดี๋ยวเราจะถ่ายให้เบิ่งอีกนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆ ครับ